ไปลุยป่า
นี่เดี๋ยวก็ดูผมนี่
ไปลองรถนะนู่นนู่นวางเครื่องโซมา นี่เครื่องโซนิกใหม่
มันจะมาสู้หกแค่ข้าวกูได้ไงวะ
นี่ คันนี้ก็ฟิตเครื่องมาใหม่นะคันนี้สาย สายโดดเลยนะคันเนี้ยคันสีดำเนี่ย นี่มันเครื่องโซหรือเครื่องสองจังหวะวะเนี่ย โอ้โห <laughs> ขาดเลยไง โซ่ขาดไปแล้ว ไม่ใช่ได้ตั้งมาปะรอบเนี้ย
ไม่ได้ตั้งมา
เอา
ก็ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่หลุด
โซ่มันย่อนนะดิ นะ
พี่แจ็คได้เอาลูกบล็อกมาป่าวะ
น่ามาดิ
กำคาดกำคาดกำคาด
โซ่มันย้อนว่าจะให้ว่าจะบอกอยู่แต่
ตอนแรกมันยังไม่ย่อนเท่ากันนี้เลย
ก็เมื่อวานนี้เห็นก็ยังย่อนอยู่เลย
ไม่เป็นไรค่อยๆขี่ไป ไม่หลุดหรอกมั้ง
สายโดดเรา โซ่หลุดไปแล้ว
ตอนแรกว่าจะตั้ง คิดไปคิดมาเหี้ยมันตั้งไม่อยู่
เออ มันเบาได้แล้วใช่ไหม ขี่ปกติแล้วใช่ไหม
อืม
ขี่ปกติแล้วไม่ต้องไปตั้งแล้วเข็มอะ
แต่มันก็ยังขี่เบาๆก็ยัง
ไงเออก็ลองตั้งดูงั้นอะ
แต่ก็ว่าจะลองขี่ไปก่อน
ได้เอากุญแจมาปะได้ประแจมาปะ
ได้มาปะ
เบอร์สิบเก้า
นี่แค่เบอร์สี่
มันเบอร์อะไรเบอร์สิบสี่ปะสิบสี่หรือสิบฮะ สิบสี่ โซ่หลุด
มันยังขยับ
เนี่ยเบอร์สิบเก้าเนี่ย แค่ขายแล้วก็ดึงมาแล้วก็ขันไปเลยไม่ต้องขันห่างปลาแล้วมีปะ
เป็นบล็อกอะเด็
ฮะ
มันเป็นบล็อก
ได้ปะ
บล็อกก็ได้นะเบอร์สิบเก้าวะล่ะมีปะ
บล็อกไม่มีมีใหญ่สุดก็สิบสิบสี่
ฝั่งเนี้ยสิบสี่
เออฝั่งนี้สิบสี่แต่ฝั่งนี้ก็ได้ <laughs>
แม่งเสียลมมางั้น
เราไม่เช็คอะเราไม่เช็คก่อนออกอะ เฮ้ย เป็นไร นี่นะไปไม่ได้แล้ว แตกไปแล้ว โซ่หลุดเมื่อกี้ <laughs> นี่เนี่ยวิวดีที่สุด
ไม่โล่ง
<laughs> นู่นถ้าวิวดีนู่นไปข้างหน้าดันไปข้างหน้านู่นไป
เออไปไปข้างหน้าดีกว่า
<laughs> ไปโล่งๆตรงนู้น
อืม
เอาแค่นั้นพอวัน
ใช่
หรือไปโล่งๆทางนี้
นี้ เอาไงเอาไป
ไปป่าโพดดีกว่า
เขาพูดนะ
ตรงนั้น
ตรงหมอเหมือนหมอ
ไม่ มันจะกลับยากแล้วมันจะถีบไปยากไง
เออ กูว่ามันไปทางนี้ดีกว่ากลับ
ว่า ไปทางเนี้ย
อ๋อนี่ไปนี่ทางนี้ใกล้
ไปทางนี้เลยดีกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไป
เนี่ยทางนี้ใกล้
ไปทางนี้แล้วก็ถีบออกโน่นเลยเวลาถีบ
ไปถีบ
ใช่ถีบ
ออกอ่ะ
น็อตอยู่ไหนวะเนี่ย
ไปประกอบ สายโดดเราหักไปแล้ว วันนี้เราได้แค่นี้นะ <laughs> ทริปวันนี้ พังไปแล้วคันนึงนี่คันนี้หม้อน้ำก็ บี้ไปแล้ว เครื่องโซเรา โดดซะหม้อน้ำบี้เลยต้องเปลี่ยนตำแหน่งใหม่เนี่ย ตำแหน่งวางใหม่
ไปแป๊บเดียวกลับเลยจะแบบว่าโอ้โห
ไป
เฮ้ยเอาไงดี เอาไงดี ไปบ้านพี่เอ๋เลยป่ะ ฮะ
เออ ทำไมดูรู้สึกมันเหนื่อยกว่าขี่ทุกวันนี้วะทุกวันนี้วะ
ไอ้เหี้ยเริ่มไม่ค่อยชินแล้ววะเริ่มปัดไปปัดมาไอ้เหี้ยเลย
เริ่ม
เริ่มเบื่อแล้ว
เริ่มเบื่อ
อะไรเราอะ
ก็เราไม่เช็ครถอะ
เริ่ม
คนน่ะคนน่ะพร้อมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเราอะ
ไม่เช็ครถเลย
หวยวันนั้นก็ หลุดมั่งน็อตขาดมั่งโอ้โหนี่แม่งเป็นหนักอีกแล้วเนี่ย
พร้อมขี่ได้เลย
นี่นะ
ต้องเช็ค
จอด
เฮ้ย
คือไม่มีอะไรคอนเทนต์เนี่ย นั่งคุย
เอาจริงมันติดไหมพี่เป็ด
ไม่ติดอันนั้นมันหักขามัน
ไม่ใช่หมายถึงถ้าไปเชื่อมอ่ะ
ติดที่แต่เอเชื่อมอะแต่มันจะเชื่อมยากหน่อยมันเป็น
ต้องถอดจานต้องถอดจานไฟอะ
มันเป็นอลูมิเนียมไง
แล้วเราจะเอาอะไรมัน
เอาไว้ฝั่งนู้นก็ได้นะ
ไปบ้านพี่เอ๋ดีกว่าไป
เอา
เขาไปไหนเนี่ยไม่รับโทรศัพท์เลย
ก็เขาไม่อยู่เขาปิดบ้านแล้ว
เขาล้างรถ
ล้างรถเขาอยู่บ้านนะเนะ
ไง
โอ้โหว่าแล้ว
เขาอยู่บ้านเห็นอยู่บ้านอยู่
นี่ท่อระบายถึงเขาโยน
ไปเฮ้ย
เอ้ยเวลายุบมันถึงนู่น
ไปบ้านพี่เอ๋ดีกว่าไป
ก็ยางมันยังลอยน้ำท่าจะสีเลยเนี่ย
แอม
เนี่ย
แอมบ้านพี่เอ๋ไป
มึงโทรไปถามเขาก่อนดิ
เชื่อม
เอาล้างรถ
หรือไม่ต้องไปให้
เวฟอะ
ช่างแน็ก
ถ้าไงยังไงก็เฮ้ยไม่ได้ต้องเชื่อมอาร์กอน
พี่แน็กก็ต้องไปให้
รู้แล้ว ต้องให้พี่แน็กถอด
เฮ้ยมันแค่ถอดมันไม่ยากหรอก
เออเนี่ย พี่เฟซกำลังอยู่เดี๋ยวเขาไปเอาจานดูดไฟได้ ไป
น่ะมันคิดปั๊บมันจะนะ ให้ไปปั๊บปะคิดปั๊บรถเสีย
ทำไมวะ
ไปก็ไปไป เขาบอก
มันจะขี่ต่อ
เอ๊ะ เชื่อมหลักไฟให้หน่อยดิ หลักจานไฟ
มันเป็นอลูมิเนียม
มันเป็นอลูมิเนียมอะ
แข็งอ่ะ
แข็งแข็งมันแตก มันหักว่ะ โอเค
อืม
ยกถังมาได้ปะล่ะ โอเคเดี๋ยวไปยกโอเคเดี๋ยวไปยกอ่า
ไปไปไป นี่มาอู่แล้วนะอู่ช่างเอ๋
เฮ้ยโอ
มันร้อนมัน้ร้อนมันร้อน
เอาแกะดิถอดดิ
มากุญแจ กุญแจ
ก็ถอดมาไง
กุญแจ พี่แจ็คเอาเบอร์แกเอาบล็อกแกมาดิ ขี้เกียจเดี๋ยวไม่หา มันต้องใช้เหล็กดูดดูดเอาอีกมั้ง
โอเค
ดูจานไฟอะ มีปะ
มีเปล่าไม่รู้ว่าที่บ้านไม่น่ามีเนาะแน่ก็ เดี๋ยวถอดก่อนเถอะ เป็นไรขันขันวะ
ไม่ได้ ทำไมอ่ะ จะไปวันนี้
จะไปเลย
ช่างยังล้างรถอยู่นะ
โอเค
ยังทำภารกิจไม่เสร็จ
โอเคจบคลิปแค่นี้เนี่ย ไม่มีอะไรเซ็ง